ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพุทธมณฑล หรือ กศน.อำเภอพุทธมณฑล ตั้งอยู่เลขที่ 229 หมู่ 5 ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพุทธมณฑล ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับที่ว่าการอำเภอพุทธมณฑล โดยเป็นอาคารสองชั้น ได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ให้การอุปถัมภ์สร้างห้องสมุดประชาชนอำเภอพุทธมณฑล ชั้น 2 จัดเป็นสำนักงาน โดยทำพิธีเปิดอาคาร เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2543 และใช้อาคารเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
อำเภอพุทธมณฑล ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดนครปฐม มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอไทรน้อย อำเภอบางใหญ่ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี และทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม อำเภอพุทธมณฑล แบ่งการปกครองท้องที่เป็น 3 ตำบล 18 หมู่บ้าน ดังนี้ 1. ตำบลมหาสวัสดิ์ จำนวน 4 หมู่บ้าน 2. ตำบลศาลายา จำนวน 6 หมู่บ้าน และ 3. ตำบลคลองโยง จำนวน 8 หมู่บ้าน วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอพุทธมณฑล จัดส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 สามารถดำเนินชีวิตเหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย
กศน.อำเภอพุทธมณฑล ภายใต้การนำของนางสาวธนธร สาลีพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทธมณฑล มีการบริหารงานแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มอำนวยการ กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มภาคีเครือข่าย และกิจกรรมพิเศษ
ซึ่งการปฏิบัติงานตามโครงสร้างการบริหารงานดังกล่าว ประกอบไปด้วย บุคลากรของกศน.อำเภอพุทธมณฑล ดังนี้
นางสาวธนธร สาลีพันธ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทธมณฑล นางสาวอรุณวรรณ แสงทอง ครูชำนาญการ
นางสาววลีพร ใจตั้ง ครูอาสาสมัคร กศน.
นายสมพงษ์ รุยปิง ครู กศน.ตำบลคลองโยง นางนงนุช พัฒนศักดิ์สิริ ครู กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ นางสาวสุวารินทร์ เกิดวัน ครู กศน.ตำบลศาลายา นางสาวการวิชยา ซาวคำ ครู สรช. นางสาวเจนจิรา จีนเหียน ครู สรช. นางสาวพลอยชมพู ลาภเสริมส่ง บรรณารักษ์ นายณัฐพล คงทน พนักงานบริการ นอกจากการขับเคลื่อนงานของบุคลากรในสถานศึกษาแล้ว กศน.อำเภอพุทธมณฑลยังได้รับความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการสถานศึกษา การทำงานในระดับตำบล ประกอบด้วย กศน.ตำบลจำนวน 3 แห่ง รายละเอียดดังนี้ 1. กศน.ตำบลมหาสวัสดิ์ เลขที่ 56/1 หมู่ที่ 1 ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซอยตรงข้ามวัดมหาสวัสดิ์นาคพุทธาราม 2. กศน.ตำบลศาลายา วัดสุวรรณาราม หมู่ที่ 1 ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม 3. กศน.ตำบลคลองโยง วัดมะเกลือ หมู่ที่ 4 ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม
นอกจากนี้ กศน.อำเภอพุทธมณฑลยังดำเนินการจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน สังกัดกรมพินิจกระทรวงยุติธรรม จำนวน 4 แห่งคือ 1. ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา 2. ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านอุเบกขา 3. ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร และ 4. ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษก
กศน.อำเภอพุทธมณฑล ภายใต้การนำของนางสาวธนธร สาลีพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพุทธมณฑล มุ่งเน้นการบริหารงานเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต
ได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงาน กศน. โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย
อันจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมาย และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ